เอาเชิญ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 เอาเชิญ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 และหนูขอชวนเชิญทุกท่านและหญิงชายเรามาร่วมจิตพร้อมใจ
ขอเชิญ ร่วมบริจาคโลหิต ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ ครั้งที่ 85 ปีที่ 27 ณ วัดราชธานีอำเภอเมือง
เรามาร่วมจิตพร้อมใจน้ำใจคนไทยเราไม่เคยแห้งเลือดร่วมบริจาคเลือดให้กาชาด
จังหวัดสุโขทัย ในวันพฤหัสบดีที่ 24 เมษายน
ภาคกลางใต้เหนืออีสานภาคกลางใต้เหนืออีสานแล้วไม่เคยทิ้งกันละใช่ไหมใช่ไหม
2568 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ในโอกาสมหามงคล
ไทยมีกรุ๊ปเลือดอะไร
70 พรรษา 70 ล้านซีซี
ไทยมีกรุ๊ปเลือดอะไรบริจาคกันได้ไม่ต้องเป็นห่วงคนไทยทั้งตัวเลือดสีเดียวกัน
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
เพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้คน
ขอเชิญพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า
เพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้คนจากแสนสุขล้นสุขใจสงสาร
ร่วมบริจาคโลหิตตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม
ชีวิตให้กันเพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิตให้กันทั่วโลกกล่าวขานน้ำใจคนไทยหนูขอกราบไหว้คนไทยใจ
2568 พิเศษสำหรับผู้บริจาคโลหิตทุกท่าน ผู้บริจาคโลหิตได้2 ครั้งในปี 2568 นี้จะได้รับพระผงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
เชิญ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 เอาเชิญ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 และหนูขอชวนเชิญละคนไทยทุก
เป็นที่ระลึก ท่านที่บริจาคโลหิตไปแล้วเมื่อเดือนมกราคม 2568 และมาบริจาคโลหิตในวันที่
ไทยใจ บริจาค
24 เมษายน 2568 จะได้รับพระผงหลวงปู่มั่นทุกท่านครับ
มาได้ทุกวันที่สภา เอาเชิญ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 เอาเชิญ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 ละหนูขอชวนเชิญทุกท่านและหญิงชายเรามาร่วมจิตพร้อมใจ เรามาร่วมจิตพร้อมใจน้ำใจคนไทยและไม่เคยแห้งเลือดร่วมบริจาคเลือดให้กาชาดไทย